สวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ ซึ่งสามารถทำการเกษตรได้ด้วยนะคะ พร้อมกับบ้านเดี่ยวค่ะ สไตล์บ้านสวนพร้อมอยู่อาศัยเลยค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ ล้อมรั้วไว้รอบพื้นที่เลยค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนส.4จนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ บนเนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 38.8 ตารางวาค่ะ ราคาเหมายกแปลงนะคะ 4,750,000 บาทค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบายนะคะ ที่ดินแปลงสวยค่ะ อยู่ใกล้บึงหนองหลวง อยู่ใกล้สถานที่ออกกำลังกายนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ทำรีสอร์ท ทำสวน ทำเกษตรได้นะคะ เลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ ตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์บ้านสวนยกสูง 1 หลัง มีพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ครัวไทย พร้อมชานหลังบ้านต่อเติมกันฝนไว้อย่างดีค่ะ และมีเฉลียงหน้าบ้านด้วยนะคะ และยังมีห้องเก็บของอีกนะคะทุกท่าน พื้นที่จอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ อายุของบ้าน 10 ปีนะคะ มีสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อจะใช้น้ำประโยชน์ใช้สอยนะคะ ในพื้นที่ค่ะ ก็คือรดต้นไม้ในสวนนั่นเองนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ วางวงจรไว้อย่างดีเลยค่ะ ระบบน้ำ แทงน้ำ ปั๊มน้ำนะคะ มีพันไม้ต้นไม้มงคล ไม้สัก ไม้มงคลหลายชนิดด้วยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ